สนับสนุนโดย Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน สวัสดีครับ อ๋อ ทางนู้นฝนตกถนนเละ โอเค โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ สวัสดีครับ ไปโอเคทีมงาน ไป แหล่งข่าวส่งข่าวมาว่าจุดหมายที่เราจะไปสภาพถนนค่อนข้างไม่เป็นใจนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ารถคู่ใจ Toyota Hilux Revo D Prerunner คันนี้ พาเจษฎาโอ้โฮบุกไปได้ทุกเส้นทาง ด้วยระบบช่วงล่าง Super Flex Suspension ที่เกาะถนนหนึบมั่นใจ นั่งสบายเดินทางไกลได้อย่างไร้กังวลนะครับ ยิ่งช่วงทำเวลาก็วิ่งแซงได้อย่างมั่นใจ เพราะมีระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitor คอยเป็นผู้ช่วยให้เห็นมุมแซงได้ชัด ขับสะดวกขึ้น ขับรถทางไกลอย่างทีมเรา อย่าลืมเลือกใช้ Toyota Hilux Revo D Prerunner รับรองจะติดใจ
ดังกึดเลยเมื่อกี้
มาแล้ว
สัปดาห์นี้พามาดูเบื้องหลังอาชีพแปลกของอาจารย์ตู่กุศลเรนุนันท์ณอยุธยา เจ้าของฉายาด็อกเตอร์สัปเหร่อ
ยัง แค่นวดออกไป
กับศาสตร์การบำบัดจัดกระดูกแบบโบราณ แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แขนขาชาไม่มีแรง ไปจนถึงกระดูกทับเส้น ด้วยสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีคนนำมาใช้อย่างผ้าดิบห่อศพ ซึ่งล้วนแต่ผ่านพิธีฌาปนกิจมาแล้วทั้งสิ้น จากประสบการณ์การเป็นสัปเหร่อมากว่า 40 ปี เชื่อว่าผ้าดิบห่อศพเหล่านี้ ผ่านพิธีกรรมการสวดมาหลายต่อหลายครั้ง ช่วยล้างสิ่งอัปมงคลแก้คุณไสยและนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย
พระกี่รูป4 รูป3 รูป5 รูปจน บางงานตั้ง70-80 รูปแล้วถามว่าผ้าผืนนี้มีอำนาจไหมมี
ครับ
แล้วทีนี้ถึงคิวเราก็ผ่าลง ทำลงมีตำหนิเราก็ตัดผ้านี้ออก มาใช้
โดยก่อนที่จะนำมาใช้จะต้องทำพิธีแช่น้ำมนต์และซักทำความสะอาดถึงจะนำมาใช้กับผู้ที่เขารับการบำบัดได้ อาจารย์ตู่บอกว่าศาสตร์ที่ใช้เป็นการบำบัดโบราณเรียกว่าการสลัดกระดูกงูเพื่อคลายเส้น ย้ำว่าไม่ใช่การนวดกดจุด ส่วนผ้าดิบห่อศพอาจารย์ตู่บอกว่าจะใช้มัดตามส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อช่วยในการดึงรั้งและสลัดกระดูกแบบนี้
นี่ออกทีนี้เอาต่อมลูกหมาก กับสลักเพชร เพราะว่ามันมีสลักเพชรต่อมลูกหมากข้อ ถ้าดังก็เป็นถ้าไม่ดังก็ไม่เป็น
ด้วยความชำนาญทำให้รู้ถึงความผิดปกติภายในของแต่ละคนด้วยนะครับอย่างชายคนนี้นอกจากปวดขาปวดหลังกระดูกทับเส้นยังมีอาการต่อมน้ำเหลืองผิดปกติด้วย
ถ้าไม่ดังก็ไม่เป็น ถ้าดังก็เป็น ดัง โล่งป่ะ
ในแต่ละวันจะมีคนมานั่งรอเข้ารับการบำบัดตั้งแต่เช้าทั้งในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญเองและพื้นที่ใกล้เคียง ดูจากสมุดจดประวัติเก็บสถิติคนที่เข้ารับการบำบัดมากมายนับไม่ถ้วนเลยนะครับ บางคนมาครั้งแรกบอกกันปากต่อปาก หลายคนมาแล้วอาการทุเลาก็เลยมาบำบัดซ้ำที่มาหาเยอะสุดอาจารย์ตู่บอกว่าเป็นพระจากจังหวัดสุรินทร์มีอาการอาพาธปวดหลังแขนขาชามาบำบัดแล้วกว่า700 ครั้ง การที่ทำเนี่ยไม่อย่าเรียกว่ารักษา
ครับ
อาจารย์ให้ใช้ว่าเป็นอะไร
บำบัด
บำบัด
ครับ
อาการปวดอาการกระดูกทับเส้น
อาการปวดเมื่อยกระดูกทับเส้นต่อมลูกหมากโตปีกมดลูกต่ำต่อมใต้ราวนม
ครับ
แล้วก็ปวดกระดูกปวดเอ็นสายตาสั้น เด็กที่เล่นเกมตายิบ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 อ่ะ
ย้ำว่านี่เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับส่วนคนที่ผ่านการบำบัดกับอาจารย์ตู่มากมายนับไม่ถ้วนที่ผ่านมาไม่มีการเรียกเก็บเงินแล้วแต่ศรัทธาเป็นค่าครูซึ่งเงินที่ได้จะนำไปทำบุญต่ออีกทอด ส่วนความสุขที่ได้คือการช่วยเหลือคนโดยไม่หวังผลตอบแทน เหมือนงานศิลปะที่รักและชื่นชอบมาตลอดชีวิต ที่อาจารย์ทำอาจารย์รู้สึกว่าที่ทำทุกวันนี้
ที่ทำในงานศิลปะ
มันเปรียบกับงานศิลปะยังไงอาจารย์
ถ้าศิลปะคนเป็น
ยังไงฮะ
ถ้าคนเป็นเราจัดท่านู้นท่านี้
การบำบัดคนให้หายเนี่ย สิ่งที่มันได้อาจารย์ดูเขาหายแล้วอาจารย์รู้สึกไงบ้างอ่ะ
ก็คือ ก็ดีใจไง พระเดินไม่ได้เราทำให้เดินได้ แล้วพระเดินได้อุ้มบาตรไปไม่มีคนใส่ข้าวพระจะได้กิน
โอเค
ก็ไปทำให้ปู่ย่าตายายเดินได้แกตื่นตีสี่ตีห้า
ครับ
ทำกับข้าวมาใส่บาตรมันก็เป็นศิลปะ ศิลปะนี่คือศิลปะคนเป็น
ศิลปะ คนเป็น
เราทำใช่ไหม นี่ไง ไอ้นี่มันเพิ่งออก
เอาเจษฎาโอ้โฮมาแล้วขอเปิดประสบการณ์จัดกระดูกด้วยผ้าห่อศพเป็นครั้งแรกในชีวิต
โอ้ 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 เป็นไงโอ้โอ้ออกทั้งราวไหมโอ้ใจเย็นๆตอนนี้วิญญาณมันออกจากร่าง โอ้ หลุดแล้ว โอ้ย
จะเป็นยังไงตามต่อพรุ่งนี้ ประกิตปั้นจากถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
นี่ไงคุณบอกว่าคุณเจษฎาไม่ลองนี่เขาลองแล้ว
ลองแล้วร้องเสียงดังด้วยนะเห็นแล้วคือบางคนไปนั่งรออยู่ถึงขั้นกลับดีกว่า
<laughs> ร้องดังเกิน
ค่ะ
นะครับ
แนะนำด้วยจัดกระดูกก็ถือว่าเป็นทางเลือกการรักษาศึกษา
ใช่ใช่
ค่ะ
ข้อมูลให้ดีนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ